ค่ะก็คืออันนี้ก็คือเป็นทริปของวันที่2นะคะที่เราจะไปถวายเทียนด้วยกันคือเป็นวันเสาร์ที่10สิงหาคมนะคะอันนี้นะคะ
ครับ
วันนี้เราก็จะไป3วัดเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เริ่มจากวัดแรกกันเลยค่ะจะได้ไม่ช้า
วัดแรกนี่ไปวัดศรีประวัตินะ
วัดแรกเราจะไป ค่ะ
ไกลมาก <laughs> ไกลจากสำนักมากนะ
<laughs> นะคะ
จริงๆอยู่ใกล้สำนักนะแล้วสำนักอยู่ในเขตของวัดศรีประวัติฉะนั้นเราจะต้อง ไปถวายเทียนที่นี่นะครับนะ
ใช่นะคะ
ที่วัดศรีประวัตินะฮะมีจริงๆเป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะวัดนี้นะครับมีความสำคัญตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วก็
ค่ะ อืม
พอเลยสมัยอยุธยามาก็เกิดความรกร้างนะครับก็มีการมาบูรณะใหม่นะ
อ๋อเหมือนเป็นวัดสร้างมาแล้วก็รกร้างไปก่อนแล้วก็กลับมาอีก
ทำให้วัด ใช่ครับมีรกร้างมาแล้วก็กลับมาบูรณะใหม่นะครับทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับณปัจจุบันเนี้ยวัดมีความเจริญทางวัตถุค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ค่ะ
องค์ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็พยายามจะให้ทุกคนเนี่ยหลังจากที่มีความเจริญด้านวัตถุก็อยากให้เจริญทางธรรมด้วย
ค่ะ ใช
นะท่านก็มีสอนนะมี
่
โรงเรียนสอนธรรมะสำหรับเด็กๆนะให้เด็กๆเนี่ย
ใช่ท่านเจ้าวัดใจดีมาก
เข้ามาเรียนธรรมะกันด้วยนะครับมีคอร์สสอนธรรมะเด็กๆนะ
ท่านมีเมตตาอืม
เราเลยพลาดวัดนี้ไม่ได้นะเราเลยต้องมาถวายนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะแล้ววัดที่สองอะค่ะวัดที่สองไม่ได้เรียกวัดเนาะเป็นสถาน
วัดที่ สถาน ที่ที่สองนะเป็นสถานปฏิบัติธรรม สติปัฏฐานญาณสัมปันโนนะครับจะอยู่ในเขตของนครปฐมก็ใกล้ๆเราอยู่ดี
ค่ะ เราก็อยู่ใกล้ๆแต่ก็เริ่มแบบขยับจากกรุงเทพไปหน่อยนึงนะคะ
ขยับไปนิดนึง
ค่ะ
ครับตรงนี้เป็น ถ้าเรามีโอกาสนะแล้วเราจังหวะดีเราก็จะเจอหลวงพ่อสิงโตนะครับ
ใช่
หลวงพ่อที่คอยสอนผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับที่นี่เคร่งครัดนะเพราะเป็นสายหลวงปู่มั่นนะหลวงตามหาบัวนะครับนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ที่นี่นานาก็เคยไปปฏิบัติธรรมเหมือนกันค่ะที่นี่คือเทียนเนี่ยเราไปถวายที่วัดนี้นะคะที่เราเจาะจงไปเนี่ยยังไงได้ใช้แน่นอนนะคะทุกคนที่เคยไปปฏิบัติธรรมที่วัดนี้จะรู้เลยว่าอ๋อต้องมีเอาเทียนมาใช้นะตอนคืนตอนเดินจงกรมเดินอะไรเราต้องใช้เทียนเนี่ยคือใช้แน่นอน100%เลยอันนี้นะคะเราก็เลยเลือกที่มาด้วยเลย
ครับ ปฏิบัติแบบว่าเข้มงวดนะ
ใช่ใช่
ได้ธรรมะไปแน่ๆถ้ามาปฏิบัติที่วัดนี้
ใช่ นะคะ ค่ะ
นะเราก็เลยเชิญชวนให้มา
แล้ว
ร่วมกันไปถวายนะ
ค่ะ วัดที่สามเลยค่ะ
วัดที่สามคือวัดศาลเจ้านะครับอันนี้อยู่ที่ปทุม
อ่าค่ะ แล้ว
ปทุมธานีก็ใกล้ๆนี้เหมือนกันนะใกล้ๆกรุงเทพนะเพราะวัดศรีประวัติก็นนทบุรี
ค่ะ ก็อยู่ในโซนนี้เนาะ ใช่
นะครับ
แล้วก็
ส่วน
แวะไป
สถานปฏิบัติธรรมก็นครปฐมนะ
นครปฐม นะคะ
อันนี้วัดศาลเจ้านะปทุมธานีนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
วัดนี้นะวัดนี้เป็นวัดชื่อดังนะครับคนจะเข้าไปไหว้เยอะนะครับนะเพราะว่าวัดศาลเจ้านี้เด่นๆนะครับเพราะมีซินแปะ
ก็จะกินที่ อ่าใช่
ลงสีนะครับแปะโงกิมโคยอยู่นะครับนะอยู่ที่วัดนี้นะครับคนเข้าไปกราบสักการะกันค่อนข้างเยอะนะเราไปถวายเทียนที่วัดนี้นะครับในโบสถ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะพาไหว้นะ พาไหว้ องค์ปึงเถากงที่อยู่ที่ในศาลเจ้านะครับแล้วก็จะพาไหว้ สินแปะนะครับนะ
โอ้ดีจังเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับ
ก็จะได้พลังกันเต็มที่นะในวันนี้เหมือนกันนะ
เนาะอันนี้ก็ดีดีนะคะก็คือ อันนี้เป็นทริปที่2ของวันเสาร์นะคะ
ครับ
ก็คืออีก3วัดเช่นกันนะคะแล้วก็คือท่านใดชมคลิปนี้นะคะแล้วก็สามารถมาร่วมกับทางสำนักฟ้าดินเฉินจือเฉินตี้นะคะไปด้วยกันได้นะคะหรือว่าท่านใดที่ไกลไปหรือว่าไม่สะดวกก็สามารถฝากดวงนะคะเสริมดวงได้เช่นกันนะคะซือฟูก็จะทำพิธีให้ก็เปรียบเสมือนเหมือนเรามาทำบุญด้วยตัวเองเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยว EP นี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามชมอีก3วันสุดท้ายนะคะ
ครับในวันที่11นะเดี๋ยว 11เรามีอีก3วัดครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ